สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราเปิดหัวด้วยคู่แรกครับมาลุ้น กับชลธาร อ.พิริยะภิญโญนะครับ จะขึ้นอุ่นเครื่องกับนักชกอินโดนีเซียครับบอยโดซิมันจันทัก กำหนดหกยกนะครับ จบคู่นี้แล้วแฟนมวยชาวไทยก็คงจะต้องส่งแรงใจเชียร์ เด็กไทยจากจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ชกในบ้านเกิดนะครับ ถือว่าเป็นความหวังสูงสุดของทีมงานวันทรงชัยและก็ของ ประเทศไทยเลยนะครับจะพบกับนักชกญี่ปุ่นครับเรียวอากาโฮ ประวัติของชลธารครับ ชลธารปีนี้อายุสามสิบปีครับเกิดที่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแพรนัน ชลบุรีนะครับมีคุณวิชิตแพรนันและก็คุณชาลีแพรนันเป็นผู้ควบคุมการฟิตซ้อมครับเทรนเนอร์ก็คือเจริญเชยเล็กนะครับเคยผ่านการชิงแชมป์โลกมาแล้วสองครั้งครับ ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็ ดับเบิลยู บี โอ ครับรุ่นเฟเธอร์เวทปรากฏว่าไปไม่ถึงดวงดาวนะครับ ดับเบิลยู บี เอ ก็แพ้ให้กับคริสจอนแล้วก็ ดับเบิลยู บี โอ แพ้ให้กับโลมาเชงโกนะครับส่วนประวัติของนักชกอินเหนาเชิญคุณสารชัยครับ
สำหรับบอยโดสแมนจุนแท็กนะครับนักมวยอินโดนีเซียรายนี้ก็ที่รู้จักกันดีครับเป็น เรียกว่าเป็นมวยเหนียวมีระดับของอินโดนีเซียแล้วก็เคยเดินทางมาเป็นคู่ซ้อมให้กับศรีสะเกษสอรุวิสัยด้วยนะครับในช่วงชิงแชมป์โลกและเคยชกกับสุริยันนครหลวงโปรโมชั่นมาแล้วด้วยนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายที่ถือว่าเป็นด่านทดสอบที่ดีของชลธารในการข้ามขึ้นพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ หลังจากที่ลุยในรุ่นเฟเธอร์เวทชิงแชมป์โลกมาสองครั้งคราวนี้เป้าหมายใหม่ของชลธารอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับ
ครับทางด้านคุณปริยากรรัตสุบรรณครับก็ยังให้โอกาสอยู่นะครับ สำหรับชลธารในการ ชิงแชมป์โลกครั้งที่สามนะครับ เป้าหมายคงจะอยู่ที่ทั้ง ดับเบิลยู บี โอ ดับเบิลยู บี ซี แล้วก็ ดับเบิลยู บี เอ นะครับสามสถาบันหลัก
ก็ เป้าหมายใหม่ของชลธารในครั้งนี้ก็ ในรุ่นในของ ดับเบิลยู บี เอ นี้ต้องเจอศึกหนักเหมือนกันครับเพราะว่าเจอทาคาชิอุจิยาม่า ที่เคยชนะจอมทองเรามานะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู บี เอ ก็มีทาคาชิมิอุระแล้วก็ ดับเบิลยู บี โอ ก็โรมันมาติเนสนะครับ เป็นนักมวยเปอร์โตริกันนี่คือเป้าหมายทั้งหลายของชลธาร ตอนนี้ลองชิมลางหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับขยับเวทขึ้นมา พลังหมัดยังเหมือนเดิมหรือเปล่าความเร็ว วันนี้บอยโดซิมันจุนแท็กครับ เป็นด่านทดสอบชลธาร
วันนี้คลื่นมหาชนก็เข้ามาชมมวย สี่ร้อยห้าสิบพิชิตโลกกันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ
โอ้โหตอนนี้ในเวทีต้องยืนดูกันแล้วนะครับเพราะว่าที่นั่งไม่พอแล้วครับ พี่น้องนี่ต้องมายืนชมกันโอ้โห เพื่อรอคู่เอกคู่สำคัญครับผึ้งหลวงอากาโฮ
นานๆครั้งครับเราได้เห็นนักมวยไทยขึ้นชิงแชมป์โลกในบ้านเกิดนะครับ
ครับ
ต้องปรบมือแล้วก็ชื่นชมกับทีมงานวันทรงชัยด้วยนะครับที่กล้าทุ่มทุนเงินมหาศาลแล้วครับคุณสาชัย
ฮะ
สิบล้านนะครับ
ครับอ้าว
คุณทรงชัยบอกสิบล้าน
โอ้โห นี่แหละครับกล้าทุ่มกล้าเพื่อโอกาสของเด็กครับ และหายากที่จะให้เด็กไทยเราชิงแชมป์โลกในบ้านเกิดด้วย
ใช่ครับ
วันนี้ที่ราชบุรีนี่คือบ้านเกิดของผึ้งหลวง ชลธารยังทักทายก่อนนะครับยับไป โอ้วันนี้แฟนมวยเยอะจริงๆครับแน่นเต็มโรงยิมไปหมด โอ้โหนี่ครับดูชุดนี้ครับ แม่ชลธารโชว์เลยนะครับ หมดยก ชมภาพช้านะครับ ปลายยกนี่โชว์หมัดชุดเลยนะครับชลธาร โอ้โห ขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็โมโกครับคุณสมชัยมนาวิทยาการและกาแฟวีเซียกาแฟดีมีคุณภาพครับ
มาลุ้นยกที่สองกันต่อครับการอุ่นเครื่องของชลธาร อ.พิริยะภิญโญในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ เจอกับบอยโดครับนักมวยจากอินโดนีเซีย ซึ่งกำลังใจของเด็กไทยในวันนี้นอกจากพี่น้องแฟนมวยชาวราชบุรีและก็ผู้ชมทางช่องเจ็ดสีกันทั่วประเทศแล้วนะครับ ยังมีน้องๆ กำลังพลจากค่ายพานุรังสีนะครับ รั้วของชาตินะครับวันนี้ก็เดินทางมาให้กำลังใจพึ่งหลวงและก็นักชกไทยด้วยนะครับในเวทีครับตอนนี้ครับบรรยากาศดีสุดๆเลยครับคุณสาชัย
ครับ
คึกคักมากครับ
โอ้เรียกว่าอบอุ่นคึกคักมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะการชกใน ยิมเนเซียมครับลงยิมเนเซียมของราชบุรีจุคนได้ สี่พัน คนนะครับคุณสุนนท์แต่
อากาศเย็นสบายนะครับเพราะว่าติดแอร์
ฮะ
ติดแอร์
ตอนนี้คนน่าจะเกิน สี่พัน แล้วครับคุณสุนนท์เพราะว่าผมเห็นนี่พี่น้องนี่ต้องยืนกันบ้างแล้วอะไรบ้างแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่แฟนมวยทราบเป็นอย่างดีครับผึ้งหลวงนั้นเป็นเด็กจากจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ
ครับ
อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดวันนี้มีโอกาสกลับมาทวงบัลลังก์โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยคว้าแชมป์โลกเส้นนี้มาแล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับคุณสาชัย
ครับ ครับผม
แล้วก็เสียไปนะครับปีห้าหกครับ ก็ ปีเศษนะครับจังหวัดเส้นนี้ห่างจากเมืองไทยไป
โอ้ย ฮะ แล้วถือว่าเป็นโอกาสชิงเร็วมากๆต้อง ชมว่าคุณปริยากรนี่ผลักดันสุดๆจริงๆนะ
ใช่ครับ
หนึ่งปีเท่านั้นกลับมาชิงแชมป์โลกคืน
คือหลังจากที่เสียแชมป์โลกไปแล้วนี่ผึ้งหลวงก็มีโอกาสที่จะชิงแชมป์โลกอีกเป็นครั้งที่สอง
ครับ
อ่าแพ้กับโตมิกิคาเมดะ
ครับ
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับในชีวิตซึ่งแม่ถือว่าเป็นนักมวยที่โชคดีมากๆเลยนะครับพึ่งสำหรับผึ้งหลวง
มีวาสนาด้วยนักมวยบางรายนี่รอ
อ่าใช่
หกเจ็ด ปีถึง
ใช่ครับบางคนรอมาทั้งชีวิตยังไม่ได้ชิงเลยคุณสาชัย
ยังไม่ได้ชิงหลงชิง ทั้งชีวิตก็ไม่ได้ชิง ฮะ
ฮะก็
แต่ว่าผึ้งหลวงนี่รอแค่ปีเดียวชิงอีกแล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นความสามารถของคุณวิทยากรจริงๆอันนี้นะครับ
คุณทรงชัยด้วย
คุณทรงชัย
ตอนนี้แม่ ถือว่ากลับมาฮึดอีกครั้งนะ
ฮะ
เริ่มที่จะมองหาเด็กนักมวยรุ่นใหม่ๆแล้ว
ใช่
คุณทรงชัยตอนนี้เพราะว่าสร้างแชมป์โลกมาแล้วสิบคนน่ะ
พยายามหามาปั้นใหม่ ครับ
สถาบันหลักนะ
ฮะ
สร้างมาแล้วสิบคน
นี่ก็ต้องตามหาคนที่สิบเอ็ด สิบสองต่อไป
ใช่ใช่ตอนนี้มีกำลังใจดีมากๆเลย
แต่ว่าตอนนี้ต้องเอาของเก่าคนเก่าเราเอาแชมป์คืนมาก่อนให้ได้นะครับ
ครับ เอาละครับบนเวทีลุ้นลุ้นกันก่อนนะครับ
เอาดูเกมฮะ
ชลธาร ก็ถือว่าเป็นมวยเกรด เอ นะครับชลธารพร้อมที่จะเป็นแชมป์โลกได้ทุกเวลานะครับ อยู่ที่ วาสนาด้วยนะครับ
ครับ
เก่งอยู่แล้วครับอยู่ที่วาสนาด้วยครับแชมป์โลกบางทีบางครั้งต้องต้องเก่งบวกเฮงนะครับเก่งเดียวอาจจะไม่พอ
โอ้โหนี่นะครับ โชว์เลยครับ เก่งโบกแหง ชมภาพช้านะครับ ช่วงปลายยกนี่ชลธารฉายหมัดเป็นชุดนะครับแล้วก็จิ้มขวานี่บอยโดซิมันจุนแท็กนี่โดนเข้าไปนี่ พังงะเหมือนกันครับแต่ยังเฉยมาชมกันต่อครับ
ยกสามเริ่มครับชลธาร อายุสามสิบปีครับจากอำนาจเจริญ ก็ปล่อยพิกัดมาหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ กินอิ่มนอนหลับครับไม่ต้องลดน้ำหนัก มากครับ วันนี้ดูรูปร่างโอ้โหตัวใหญ่เห็นได้ชัดเลยนะครับน้ำหนักสบายๆก็พยายามลุกไล่เข้าใส่เน้นยับซ้ายต่อยขวาครับ อยู่ใน การควบคุมดูแลของคุณวิชิตภายในและก็คุณชาลีภัยอนันต์นะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ยับซ้ายนำทางก่อนครับโอ้โหยับซ้ายแม่นมากครับชลธาร ความมุ่งมั่นความตั้งใจครับคุณสาชัย
ครับ เคยชิงแชมป์โลกมาแล้วสองครั้งเจอหินหินทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสจอนเป็นวาซิลโลมาเชนโกนะครับ มาครั้งนี้หาโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ทดสอบกับซิมันจุนแท็กก่อน หมัดหน้าครับโชว์หมัดหน้านะครับชลธาร ตั้งรับก่อนนะครับ ไฟนี้ก็เป็นคู่ซ้อมให้กับพึ่งหลวงด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ก็มาอยู่ที่ราชบุรีหลายเดือนเลยนะครับสำหรับชลธาร คือไฟท์ที่เขาแพ้ในการชิงแชมป์โลกนี่โอ้โหถือว่าต่อยกับมูเบอร์แบบว่าเบอร์หนึ่งเลยนะฮะ
แชมป์โอลิมปิก
สำหรับแชมป์โลกของแบบของแท้เลยนะฮะ
ครับ สองสมัย
อย่างคริสจอนเนี่ยโรมาเชนโก้เนี่ยโอ้โหถือเป็นสุดยอดมวยโลกเลยครับ
ฮะ
ฮะ
อย่างโรมาเชนโกเป็นแชมป์โอลิมปิกสองสมัย
ใช่ครับ
คือจอห์นนี่คือยอดแชมป์ที่ป้องกันแชมป์ได้ถึงเป็นรองให้เขาทรายคนเดียว
แต่ถ้าใครกลับไปดูเทปอีกครั้งหนึ่งจะเห็นเรียกว่าท่าทรหดแล้วก็หัวใจเกินร้อยของชลธารนะครับ
และคริสจอห์นนี่ชก
เรียกว่าสู้ได้ดี
ชกกับชลธารเนี่ยพอ หลังจากนั้นร่างกายเขากรอบไม่เหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ
ไฟต่อมาเสียแชมป์เลยนะฮะเพราะว่า
พอแพ้ก็แพ้ลูกเสียดสีคุณสาชัย
ใช่ครับ
เสียดสีไปแล้วท้ายๆเราเราแผ่วไปฮะ
ดูครับโอ้โหหมัดหน้าครับ โอ้สิมันจุนแท็กนี่หน้าสะบัดตลอดเรามาดูการป้องกันตัวของชลธารนะครับ เอาละครับจิ้มคืนบ้าง มีแลกกันหมัดต่อหมัดครับแน่นี่ครับ มีหมัดชุดได้เห็นนะครับสี่ห้าหมัดนะครับ ไม่ใช่ต่อยทีละหมัดนะครับ ถือว่าเป็นพัฒนาขึ้นมาครับ
ก็ต้องโชว์ให้เข้าตานะครับทั้งคุณปริยากรและก็คุณทรงชัยนะครับ พร้อมที่จะผลักดันอยู่แล้วนะครับนักมวยสายสกัดทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชลธารขวัญพิชิตนะครับ
ยังมีขวัญพิชิตนะฮะ
แล้วก็ พึ่งหลวงวันนี้ได้ชิงแชมป์โลก ส่วนนักมวยรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ต้องต้องพยายามหาเข้ามาต่อยอด เพราะว่าตอนนี้รายการมวยโลกของคุณทรงชัยก็หนึ่งเดือนหนึ่งหนึ่งนัดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
จัดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ใช่ต้องมาป้อนฮะ
ต้องหามวยขึ้นลูกใหม่เข้ามานะครับ
เพราะถ้าสมมติเป็นแชมป์โลกกันไปแล้วเขาต้องมีเด็กๆมาป้องกันแชมป์หาประสบการณ์อีกนะครับ อ้าวตอนนี้ต้องระวังนะครับชลธารเอาเอาแล้วครับลงลำตัว มาโอ้โห หมดยกก่อน กลับมาชมกันต่อนะครับ การอุ่นหมัดของชลธารกับไบโดสิมันจุนทักนี่ครับหมัดชุดอีกแล้วนี่ครับซ้ายตรงจิ้มเข้าไปครับ โอ้ฉายแต่ละชุดนี่ สวยงามเข้าตาครับล่างสลับบน ขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับโมโกะเครื่องมือก่อสร้างคุณสมชายมนาวิทยาการครับ รวมทั้งชาไมไลฟ์ครับ ชาไมไลฟ์ชาสมุนไพรนะครับ สบู่เบนเน็ตครับ เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เอาละครับเกมมันเลยกันตอนนี้ อันนี้ทางด้านบอยโดเป็นฝ่ายลุยเลยนะครับเอาเลยครับบอยอินโดแม่ลุยเข้ามาชลธารทำไงครับ โอ้โหก็มีเกมบุกมาแล้วเอาคืนสิครับ แม่วันนี้ ต่อยกันมันเลยครับคู่แรกโอ้โห สกูเห็นนะครับมาสู้ครับบอยโดสมันจุดแท็ก เดินหน้าอัดลำตัว โอ้โหนี่ศีรษะเข้ามากรรมการต้องเตือนครับ
โอ้โหยกนี้
โอ้
สนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับออกรสชาติ ตั้งแต่ปล่อยตัวออกมานะครับ บอยโดซิเมนจันทักก็เป็นฝ่ายเปิดเกมบ้างครับไล่อัดชลธารชลธารตั้งหลักได้ตอบโต้ครับยิงหมัดขวาโอ้โหรัวชุดรัวเป็นชุดครับชลธารนี่นะครับหนึ่งสอง อ่ามีสามสี่ด้วยครับชลธาร รัวหมัดชุดครับ พยายามจะเก็บ บอยโดให้ได้โอ้ยบอยโด
โอ้ย
ลุยคืนบ้างลุยคืนบ้าง เป็นมวยได้ชกได้ทั้งสองการนะครับเดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวาครับบอยโด ชลธารยับซ้ายต่อยขวา แม่ผัดกันทำนะครับ เราหยุดไม่ได้ครับต้องเดินต้องเดินติดตลอด ฮุกซ้ายไม่เข้าครับ ยับซ้าย โยกเข้าหาครับชลธาร โอ้โห ซ้ายลำตัวครับ บอยโดพยายามจะโต้อยู่ หาจังหวะครับนี่ครับกลายเป็นมวยซ้ายอีกครั้งครับบอยโด
บอยโดนี่กระดูกเขาดีครับ โอ้โหอาจจะโดนเข้าไปแล้วครับมา มาดูครับชลธารลุยอีกแล้ว ขวาเข้าไปเต็มหน้า บอยโดรับก่อนโอ้บอยโดโดนอีกทีหนึ่ง โอ้โหมันเหลือเกินครับ อ้าวโดนครับ ขวาของชลธาร ชนะใส่เข้าไปโอ้บอยโดยังทนได้ครับขยับเข้ามาหาอีก แม่อึดจริงๆครับบอยโดสมัจุนทัก โอ้โหเอาคนละทีอ้าวชลธารก็โดนระวังศีรษะด้วยครับ โอ้โหบอยโด แม่สู้ครับ
แม่ต่อยเพลินๆไม่ได้ครับคุณสาชัย
ครับ
บอยโดแกเก็บอาการนะครับแล้วก็หาจังหวะตอบโต้โอ้โหโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับอ่าไม่ลงครับโดนเต็มๆเลยครับ
โอ้ ชุดนี้ หมดยกก่อนครับ ชมภาพช้านะครับความมันดูเดือดของชลธารกับบอยโดซิแมนชุนแท็กครับ นี่ครับโอ้โห บอยโดนี่เอาหัวศีรษะนะครับมุดเข้ามานะครับกรรมการต้องเตือนนะครับดูอีกชุดนะครับหมัดชุดของชลธารเดินหน้าสาดหมัดเข้าใส่เลย บอยโดก็มีโต้นะครับโต้ขวาเป็นระยะเหมือนกัน นี่ดึงหลบได้บนบีดูแฟนมวยครับวันนี้โอ้โหต้องยืนกันแล้วนะครับวันนี้ว่าคนแน่นขนาดไหนก็ดูกันได้นะครับขอบคุณบริษัทโอสถสภาจำกัดนะครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบครับประกันชีวิต เอ ไอ เอ ครับบริษัทโอเชียนนะครับ รวมทั้งบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดครับ
มาชมยกห้ากันต่อนะครับ เกมยกสี่ดูเดือดมากนะครับการอุ่นเครื่องของชลธารกับบอยโดซิเมนจันทักนะครับ นักชกอินโดนีเซียซึ่งเคย เป็นคู่ลงนวมให้กับคริสจอนด้วยนะครับ
ครับ
อดีตแชมป์โลกชื่อดัง ที่เคย ชนะชลธารมาแล้วนะครับคริสจอนก็เป็น
ฮะ สุริยันด้วยนะ
ใช่ครับ โยกเข้าหาครับแย็บนำไปก่อน
โอ้โหนี่โดน
แย็บซ้ายดีครับวันนี้ชลธารตามด้วยขวา ต่อยตามสุดแล้วครับยิงขวาครับเต็มๆครับ
วันนี้หมัดหน้าเข้าตามากเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ หมุนออกมา หมุนออกมาที่กลางเวที ชลธารบล็อกไว้ครับมาจิ้มซ้าย โอ้โหชุดนี้ครับยิงขวา แม่วันนี้ได้เห็นหมัดชุดชลธารหลากหลายจริงๆนะครับเมื่อก่อนนี่ต่อยทีละหมัดหนึ่งสองแต่ปัจจุบันนี้สี่ห้าหมัดครับ พัฒนาการนี่ชัดเจน
และหมัดหน้าเลยคุณคุณสาชัยหมัดยับยับซ้ายหน้าเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ
ฮะ ครับ
คอยเปิดการ์ดคู่ต่อสู้แล้วก็ตามด้วยขวา
ต้องดูการป้องกันตัวด้วยนะครับ แม่วันนี้
เพราะว่าในการขึ้นไปชิงแชมป์โลก
ฮะ
หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ต้องเจอของหนักของใหญ่ครับโอ้โหรัวชุดใหญ่ครับชลธาร <laughs> ยังมีสวนครับ
โอ้โห
บอยโดโอ้โหสวนก็น่ากลัวครับหวาดเสียวเหมือนกันครับ
โอ้โหเอามาคัดฮะ
ลูกโต้ของซิมันจันทัก
โอ้ย
เอา แลกกันแล้วครับใครดีใครอยู่ ตอนนี้ ยกที่ห้านะครับโอ้โหต่อยตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกนี้ครับไม่หยุดเลยครับ
ผัดกันคนละชุดนะ
มันสุดๆครับ
มาอีกแล้วครับชลธาร เดินโอ้ยบอยโดนี่ชิงออกอัปเปอร์คัตนะอัปเปอร์คัตขวาอันตรายนะครับ เขารอจังหวะที่เราออกมาแล้วก็สวนเสยอัปเปอร์คัตใส่ โอ้โหชุดนี้ครับ บอยโดยังเฉยโอ้โหนี่ ขวามาฮุกขวามาเลย
โดนของเราบ้างครับ ชลธาร มีอีกครับ ไล่อัดอีก โอ้โหอัดลำตัวชายโครง
อ้าวเข้าใจโครง <laughs> โอ้โห
ฮุกซ้าย ขวาตรง หมัดชุด โอ้โหยัง ยังทนอยู่ครับ เอาละครับ อีกชุดนึงครับชลธารเข้าไปยังหมัดรวมหมัดใส่กันนะครับใครดีใครโยงโอ้โห
โอ้โห
อ่าละครับหมดยกก่อนครับสะใจมากๆครับ
มาชมภาพช้านะครับจังหวะรัวหมัดชุดครับของชลธาร ดูครับบอยโดก็ สู้นะครับสู้มาก นี่ครับจังหวะนี้อีกช็อตนะครับรัวหมัดชุด นี่ครับโอ้โหบอยโดโดน นี่กรรมการต้องนั่นมาดูเกมจริงๆกันต่อยกหกนะครับขอบคุณประกันชีวิต เอ เอ ครับอยุธยาเอเลแอนส์นะครับบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดครับชมกันต่อเลยครับโอ้กำลังมันดูเดือดเหลือเกิน
ยกสุดท้ายนะครับ ชลธารกับบอยโดซิมันจันทักอินโดนีเซีย โอ้โหไปกินเหล็กกินไหลมาจากไหนครับบอยโด ชลธารจัดหนักจัดเต็มครับตั้งแต่ยกหนึ่งมายกหกครับเดินหน้าลุยแหลก ทะเลาะไม่เลิกครับต่อยเอาใจพี่น้องแฟนมวยครับวันนี้มาดูกันแน่นสนามเลยครับโอ้โห ที่นั่งในจูคนได้ สี่พัน คนตอนนี้แน่นเอียดเลยนะครับ
แล้วก็ท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านประธานในงานนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงเตรียมรอชมผู้สำคัญครับ วันนี้ก็มีส่วนเยอะครับท่านสุวัสดิ์ที่ไม่มีวันนี้ไม่มีท่านก็ไม่มีวันนี้สำหรับผึ้งหลวงในการสนับสนุนให้กับวันทรงชัยนะครับ อ่าเรามาดู มีโอกาสครบยกสูงครับคุณสุนนท์ครับ ดูแล้วว่า
คิดว่าคงคงครบยกนะครับ
ฮะ
ฮะ
ท่าโทรหดเหนือเหนือมากครับ โอ้โหลำตัวครับเป็นไง สะดุ้งเหมือนกันนะครับบอยโด เอาเลยครับชลธารเร่งเครื่อง เก็บได้หรือเปล่าโอ้โหขวาครับขวาเต็มๆเอาตอนนี้ซึมครับ บอยโดซึมไปแล้ว ชลธารเบียดเข้าไปอีกบอยโดโดนอีกเอาตอนนี้รับอย่างเดียวเอายังสวน โอ้โหเกม มาดูครับชลธารตัดลำตัวอีก โอ้โหนี่ขึ้นขวาอ้าวกรรมการยุติเลยครับ
โอ้ยจับนะครับคุณสาชัย
โอ้โห
จับครับกรรมการจับ
อ้าวบอยโดแม่
บอยโดเหมือนจะ <laughs> ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมครับ
โอ้โหแต่กรรมการอยู่ใกล้ครับเห็นอาการ
แต่ว่าไม่มีการตอบโต้เลยไงฮะ
ของบอยโดครับ คุณสารชัย
โอ้โห
ก็ต้องให้เครดิตกรรมการด้วยนะครับผู้ตัดสินโอ้มีตีลังกาโชยต่างหาก
ฮะ โอ้ย
น่า
<laughs> ยังโชว์ว่ายังไหวนะฮะ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ เอามาชมไฮไลท์ที่เกิดขึ้นนะครับการชกระหว่างชลธารกับ บอยโดซิมันจุนแท็กนะครับ นี่ครับชลธารเป็นฝ่ายเดินหน้าลุกไล่นะครับโชว์หมัดชุด ล่างสลับบนต่อยย้ำไปทั้งบนทั้งล่างครับโดยเฉพาะลำตัวเนี่ยย้ำจนทางด้านบอยโดเนี่ยมีอาการนะครับ นี่ครับ แต่บางจังหวะเขายังแต่โดนลำตัวเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ ลำตัวนี่งอแล้วก็ไม่ตอบโต้เลยนะครับเนี่ยชุดนี้แหละครับกรรมการเลยยุติการชกลงนะครับ มาชมกันได้อีกครั้งครับเดี๋ยวกลับมาบนเวทีครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ก็แชมป์ของ ดับเบิลยู บี โอ นะครับเอเชียแปซิฟิก ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ชลธาร อ.พิริยะภิญโญนะครับ เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกสุดท้ายยกที่หกนะครับ